มีโยมถามคำถามเข้ามา ว่า จะปฏิบัติยังไง นะตามพระสูตร พระเทกรัตตคาถาที่เราสวดกันนะ นะการมาอยู่ราตรีราตรีเดียวก็เป็นผู้เจริญเนี่ยนะ พระเจ้าทรงตรัสเปรียบเทียบ นะว่า คนที่ ชีวิตร้อยปีนะก็สู้คนที่ นะ เกิดมาคืนเดียว ราตรีเดียวนะแต่มีสติสัมปชัญญะ นะรู้ทันกายใจตัวเองรูปนามอยู่เนี่ย นะเพราะฉะนั้นถ้าอยู่กับปัจจุบัน นะ วางอดีตทิ้งอนาคต นะแม้จะอยู่แค่คืนเดียวก็ชื่อว่าเป็นผู้มีราตรีอันเจริญหรือราตรีหนึ่งอันเจริญ นะ พัทธะนะแปลว่าเจริญนะ นี่แปลว่าอะไรแปลว่าพระเจ้าทรงให้คุณค่าการดำรงอยู่ อย่างถูกต้องแค่นั้นเอง นะถ้าเราดำรงอยู่อย่างถูกต้องนะคือไม่ปล่อยจิตให้จมไปกับความคิดทั้งหลาย ซึ่งปกติความคิดก็จะมีอยู่แค่สองอย่างแค่นั้นแหละนะคิดอดีตมั่งคิดอนาคตบ้าง คิดดีมั่งคิดชั่วมั่งไปตามเรื่องนะ นะ ธรรมชาติของจิตเขาเป็นอย่างนั้น แทนที่จะปล่อยให้จิตไหลไปตาม ความคิดนะซึ่งส่วนมากก็จะคิดไปตามรอยเดิมที่จิตมันคุ้นชิน นะบางคนก็คิดเป็นอกุศล อยู่เนืองๆนะก็ทำให้จิตเศร้าหมองขุ่นมัวอยู่อย่างเงี้ยอยู่ตลอดเวลา นะ หรือบางคนก็คิดในเรื่องที่ดีแต่ก็มีน้อยนะ เพราะปกติแล้วจิตมนุษย์เองมักจะไหลลงสู่ที่ต่ำ นะอันนี้เป็นเรื่องธรรมชาติอยู่แล้ว เพราะการที่เรามีสติสัมปชัญญะคอย นะ ควบคุมจิต นะให้จิตมัน ดูอยู่กับปัจจุบันขณะเนี่ยนะ ไม่ปล่อยให้จิตคิดปรุงแต่งฟุ้งซ่านเรื่อยเปื่อยเนี่ยก็จะทำให้คุณภาพของจิตดีขึ้นนะ เพราะอะไรเพราะว่าใช้ จิตได้อย่างเต็มประสิทธิภาพของมันนะ นะปกติเราก็มักจะคิดว่าสมองเนี่ยเป็นตัวคิดนะแต่คนทั่วไปนะ นะก็จะเห็นว่าไอ้สมองเนี่ยมันคือตัวคิดนะ จิตไม่มีหรอกนะ นักวัตถุนิยมทั้งหลายก็จะคิดอย่างนั้น นะตายไปแล้วก็จบนะ แต่ในทางพุทธศาสนาเองนะ บอกว่าตัวคิดจริงๆคือจิตนะโดยผ่านทางสมอง นะสมองนี่เป็นออฟฟิศของจิตแค่นั้นเอง พอบางเรื่องบางอย่างนี่ สมองมันคิดไม่ทันหรอกอย่างเช่นเรา พิมพ์ คีย์บอร์ดอย่างนี้นะคอมพิวเตอร์เนี่ยนะ คนที่พิมพ์สัมผัสได้เนี่ย นะ กล้ามเนื้อของนิ้วโดยการ สั่งของสมองเนี่ยมันจะช้ากว่า นะ มันสังเกตดูเรามองไปที่ตัวหนังสือ หนังสือที่จะพิมพ์อย่างเงี้ยปื๊ดปื๊ดปื๊ดพิมพ์ไปได้เลย นะแล้วมันเร็วกว่าการที่จะสมองจะสั่งการซะอีกนะ นะอันนี้เป็นเรื่องของจิตที่เขาทำงานอยู่ นะ นะดูเวลามันเห็นได้ยินได้กลิ่นรู้รสเนี่ย นะจิตมันแปรสภาพออกมาเรียบร้อยแล้วว่าเห็นอะไร ใครที่ไหนอย่างไรอะไรกันนะ นะ โดยอาศัยความจำได้หมายรู้นะอาศัยตัวเจตสิกขันธ์ทั้งหลายเนี่ยนะ นะ เวทนาสัญญาสังขารเนี่ยเป็นตัวที่เข้ามาปรุงแต่งร่วม กับจิตนี่เป็นต้น นะอันนี้เป็นหน้าที่ ของเขาโดยธรรมชาติ นี่ถ้าเราปล่อยให้จิตเขาคิดไปตาม สัญชาตญาณเขาก็จะคิดเรื่อยเปื่อยไปนะ นะ จิตไม่มีกำลัง นะ บางทีก็เสียกำลังด้วยนะ คิดเยอะๆเข้าก็เครียดนะ หนักๆเข้าก็เหนื่อยเพลียนะบางคนจะเป็นอย่างนั้น นะวันไหนที่มีความเครียดเยอะๆก็รู้สึกว่าร่างกายหมดเรี่ยวหมดแรงสมองทำงานมาก นะสมองนี่ก้อนน้อยๆก็จริงแต่ว่า นะใช้พลังงานมากที่สุดในร่างกายแล้วนะ พอมันทำงานอยู่อย่างเงี้ยทั้งวันทั้งคืนยกเว้นว่าหลับสนิท นะ ถ้าเรามีสติสัมปชัญญะเข้ามา รักษา จิตตัวเองอยู่เนืองๆนะก็จะทำให้ ไม่ทำให้โรคสมอง นะไม่ทำให้สมองมันเหนื่อยล้ามากเกินไปนัก สังเกตดูได้เวลาเรานั่งดูลมหายใจอยู่เฉยๆนะ มันไม่ต้องคิดอะไรนะมันเผลอคิดมั่งก็ช่างมันกลับมาอยู่กับลมหายใจ นะเราจะรู้สึกว่าเออมันมีกำลังขึ้นมา รู้สึกมันผ่อนคลายมันปลอดโปร่งโล่งเบาจิตมีกำลังขึ้นมาเนี่ยอันนี้เป็นธรรมชาติ ของมันอยู่อย่างนี้ นะ ถ้าใครสามารถที่จะรักษาจิตของตัวเองไว้ได้ นะไม่ปล่อยให้จิตฟุ้งซ่านเรื่อยเปื่อยเนี่ยก็จะรู้สึกได้เลยว่าวันนั้นน่ะ ไม่เหนื่อยแม้จะทำงานหนักก็ไม่เหนื่อย นะ เวลาจะคิดก็คิดเป็นเรื่องเป็นราว นะไม่ปล่อยให้คิดเรื่อยเปื่อยเฉยแฉะเนี่ยนะ นะตั้งใจคิดจริงจังนะ นะ จะวางแผนการเรียนการทำงาน วางแผนชีวิตอะไรก็ช่าง นะทีนี้ถ้ามันมี รูปแบบของมันอยู่อย่างนี้นะเป็นขั้นเป็นตอนของมันอยู่อย่างนี้นะ พอคิดเสร็จแล้วจบตัดเลยกลับมาอยู่กับลมหายใจต่ออย่างนี้นะ มันจะรู้สึกว่ามันไม่เหนื่อยไม่ล้า ทำยังไงมนุษย์ก็ต้องคิดนะไอ้ที่พระเจ้าตรัสอย่างนี้ไม่ได้ว่าห้ามคิดนะมันห้ามไม่ได้ นะยังไงคนมันก็คิดนะสัตว์ทั้งหลายทั้งในโลกนี้มันคิดอยู่ในธรรมชาติ นะแต่ต้องอยู่กับลม ปัจจุบันขณะอยู่ตลอดเวลาซึ่งมันเป็นไปไม่ได้นะ คิดนั่นแหละแต่ว่าให้รู้ทันว่ากำลังคิดอย่างนั้นเอง ไม่ห้ามความคิดนะ พอรู้ทันว่ากำลังคิดอยู่เนี่ยแหละมันจะทำให้ความคิดไม่ยาวนัก นะ หรือถ้าเราตั้งใจคิดเนี่ย นะมีสติสัมปชัญญะ รักษาจิตตัวเองอยู่มันก็จะคิดอย่างเป็นเหตุเป็นผล นะไม่ใช่คิดเรื่อยเปื่อย นะสังเกตดูนะคนที่เครียดคนที่ทุกข์หรือมีอาการทางจิตเวชมันคิดเรื่อยเปื่อย นะมันควบคุมจิตตัวเองไม่ได้ นะ แล้วก็จมอยู่กับอารมณ์อย่างเงี้ยทั้งวี่ทั้งวันเนี่ยเป็นธรรมชาติเป็นอย่างนั้น นะทีนี้พอเราเริ่มฝึกสติตัวเองมีสติสัมปชัญญะรู้ทันตัวเองมากขึ้นมากขึ้น นะมันจะค่อยเห็นแล้วว่า นะมันไม่ได้คิดเรื่อยเปื่อยแล้วมันคิดเป็นเรื่องเป็นราวจริงจังคิดเสร็จแล้วจบ นะไม่เอามาวุ่นวายต่อ นะ มันจะรู้สึกอย่างนั้น นะใจก็จะเป็นปกตินะ นะเพราะในความคิดเนี่ยมันไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นกุศลหรืออกุศล อยู่ตลอดเวลาหรอกนะ นะบางทีมันก็เป็นตัวเขาเรียกตัววิบาก นะตัว วิปากจิตนะ มหา วิปากจิตนะที่เราเรียนพระอภิธรรมกัน นะหรือบางทีก็คิดไปใน นะบางทีก็ปรุงแต่งไปใน กุศลมั่งอกุศลมั่งแล้วแต่นะ นะ มันก็สังเกตดูทีนี้ถ้าเราสังเกตเห็นว่าอ๋อขณะนี้จิตเป็นกุศลขณะนี้จิตเป็นอกุศล ขณะนี้จิตไม่ใช่ทั้งกุศลและอกุศลนะจะแปลว่าขณะนั้นมันเป็นวิบาก นะเป็นผลของกุศลและอกุศลนั่นแหละบางทีก็คิดดีคิดไม่ดีนั่นแหละแต่ว่าจิตไม่วุ่นวายทุกข์ร้อน นะสังเกตดูถ้ามันคิดดีจิตก็มีความสุขแต่คิดไม่ดีจิตก็มีความทุกข์แต่ถ้ามันเป็นอุเบกขาอยู่นี่นะ ไม่ใช่ทั้งทุกข์ไม่ใช่ทั้งสุขแปลว่าขณะนั้นเป็นวิบากอยู่บางส่วนมากมักเป็นอย่างนั้นนะถ้าเราสังเกตเห็นนะ นะเพราะว่าถ้าบางทีจิตเฉยๆเนี่ยเป็น อกุศลก็มีนะเป็นกุศลก็มีนะ นะแต่พอสังเกตเห็นคิดเรื่องไม่ดีทำไมจิตไม่ทุกข์นะ คิดเรื่องที่ดีจิตก็ไม่ได้สุขนะอะไรเงี้ยนะ นะแปลว่าขณะนั้นเป็นวิบาก นะวิบากยังไงอย่างเช่นเมื่ออารมณ์มากระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยมีความคิดเกิดขึ้น นะ ตอนนี้พอมีสติสัมปชัญญะเข้าไปควบคุม รักษาจิตอยู่อย่างเงี้ยนะ นะจิตก็ไม่ซัดสายไปมาตามอารมณ์ที่มากระทบเหล่านั้น เป็นกลางต่ออารมณ์อยู่ นะไม่วุ่นวายไปกับอารมณ์ต่างๆนะคิดจบแล้ว ก็จบเลยเนี่ยสังเกตไหมบางคนคิดล่ำไรอยู่นั่นแหละนะ สลัดออกจากหัวไม่ได้รู้สึกมันวนเวียนอยู่ในหัวอยู่ทั้งวี่ทั้งวันเนี่ย นั่นแปลว่าไม่มีสติสัมปชัญญะ ถ้ามีสติสัมปชัญญะเนี่ยต่อให้คิดเรื่องทุกข์ขนาดไหนก็ตามเรื่องไม่ดีอะไรขนาดไหนก็ตาม พอสติเข้าไปตัดโชะมันทิ้งเลย นะแม้จะกลับไปคิดเรื่องนั้นอีกก็ไม่ทุกข์ไม่วุ่นวายเหมือนเดิมอีกแล้ววางได้ง่าย นะจะรู้สึกได้สำหรับคนที่มีสติ นะก็ต้องอาศัยการฝึกเนี่ยเนืองๆ ต่อไปพอจะหลับจะนอนนะ ราตรีหนึ่งอันเจริญเป็นยังไงนะส่วนมากพระสมัยก่อนนั่นก็จะเจริญภาวนาอยู่ตลอดทั้งราตรี นะ เพราะว่า ไม่ร้อน นะไม่ได้มีแอร์ไม่ได้มีพัดลมเหมือนเดี๋ยวนี้นะ นะคนโบราณนะ สองพัน กว่าปีที่แล้วนะ กลางวันบางทีร้อนมาก นะอาศัยพักผ่อนในช่วงกลางวัน สักงีบหนึ่งนะนะพระเจ้าทรงเปรียบเทียบเหมือนกับ นอนหนุน กะลานะ เอากะลาผ่าครึ่งมาวางแล้วหนุนหัวตกเจอกะลาเมื่อไหร่ก็ลุกขึ้นมาทำความเพียรต่อนะ นอนน้อยภาวนามากนะสมัยโบราณ นะเดี๋ยวนี้นักภาวนาท่านก็ทำอย่างนั้นนะเวลาความเพียรมันถึงที่สุดของมันเนี่ย ถึงขีดสุดของมันเนี่ยเอาเป็นเอาตายอย่างนั้นเหมือนกันหมดนะนักภาวนาทุกทุกท่านเป็นอย่างนั้นเหมือนกันไม่ว่าจะพระจะโยม นะ ไม่ห่วงกังวลกับสังขารร่างกายตัวเองเกินไปนัก นะเพราะการที่มีสติสัมปชัญญะอยู่ตลอดทั้งราตรีได้ยังชื่อว่า เราได้ฝึกฝนตัวเองไม่ปล่อยให้วันเวลาล่วงไปโดยเปล่าประโยชน์ นะ ไม่ปล่อยให้ชีวิตเดินทางเข้าไปใกล้ความตายโดยหาสาระแก่นสารอะไรไม่ได้แค่นั้นเอง นะแต่นี้ในยุคนี้เป็นยังไงเอาอย่างเช่นพออายุมากขึ้นนอนไม่ค่อยหลับละนะ ตีสองตีสามตื่นแล้ว ตื่นแล้วแล้วมันรู้สึกไม่ง่วงอีกเลยเงี้ยก็ลุกขึ้นมาทำสมาธิแค่นั้นเอง นะนั่งสมาธิ นะดูจิตตัวเองไปนะบางคนเกษียณอายุแล้วเนี่ยไม่ได้กลางวันก็ไม่ได้มีงานการอะไรจะต้องรับผิดชอบมากมาย อยู่บ้านเฝ้าบ้านทำสวนอะไรเงี้ยนะ นี่เราก็แก๊กไปตามเรื่องเนี่ยนะถ้ามีเวลาอย่างนี้ก็ลองใช้วิธีการอย่างนี้ดูนะ มันนอนไม่หลับก็อย่าไปทุกข์กังวลกับมันไม่หลับก็ยอมรับว่ามันไม่หลับก็แค่นั้นแหละ ดูลมหายใจไป นะถ้ามันง่วงก็นอน นะ ไม่ไหวแล้วก็พักแค่นั้นแหละพอมีกำลังขึ้นมาลุกขึ้นมาทำความเพียรต่ออย่างนี้นะ นะยิ่งถ้าลูกหลานไปทำงานทั้งหมดไม่มีใครมันต้องวุ่นวายต้องไม่ต้องมาเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานอยู่ นะอย่างนี้แปลว่า เอื้อประโยชน์ให้เกิดขึ้นแก่แก่เราละมีเวลาให้กับชีวิตตัวเองมากขึ้นแล้ว นะเป็นเวลาที่ได้พักจริงๆนะ ส่วนมากเราก็มักจะบอกว่าพอเกษียณอายุราชการ อายุหกสิบไปแล้วเนี่ยจะได้พักผ่อนนะ จะจะมีสักกี่คนที่ได้พักจริงๆส่วนมากก็จะไปเลี้ยงหลานนะส่วนมาก นะเขาไม่อยากให้เลี้ยงก็อยากจะไปเลี้ยงกับเขา หาเรื่องใส่ตัวเองบางที ทำธุรกิจโน่นนี่นั่นอะไรวุ่นวายอยู่อย่างนั้นนะไม่รู้ ไม่ได้พักจริงๆนะแต่คนที่พักจริงก็คือเอาแล้วมีเวลาที่จะปฏิบัติละ แต่อยู่บ้านวุ่นวายก็ไปหาอยู่ ตามวัดวา อารามต่างๆที่เขามีการภาวนานะไปฝึกตัวเองหาโอกาสไป นะถ้าอยู่บ้านเงียบสงบดีแล้วก็ ฝึกอยู่ที่บ้านนั่นแหละนะถ้าฝึกอยู่ที่บ้านได้ก็ยิ่งดีกว่าไปอยู่ที่วัดด้วยซ้ำไป นะตกเย็นลูกหลานกลับมาก็ทำหน้าที่ของตัวเองไปนะ กลางวันลูกหลานไม่อยู่ก็ฝึกตัวเองไปอย่างเงี้ยนะ นะเหนื่อยก็นอนนะ ไม่จำเป็นต้องเอาเป็นเอาตายมากมายจนกระทั่งฝืนสังขารร่างกายจนกระทั่งร่างกายมันเสื่อมโทรมไม่จำเป็นขนาดนั้น เหนื่อยก็พักนะมีกำลังลุกขึ้นมา ดูตัวเองต่อเงี้ยดูกายดูใจต่อเงี้ยนะถ้าเราทำอย่างนี้ได้ นะ ก็เป็น ราตรีเดียวที่เจริญนะที่จริงแล้วไม่ต้องราตรีหรอกทั้งวันทั้งคืนนั่นแหละ ทั้งทิวาทั้งราตรีนั่นแหละนะมันเจริญอย่างนั้นนะถ้าเรามีสติสัมปชัญญะอยู่ นะก็ฝึกตัวเองอย่างเงี้ย นะทีนี้มันจะค่อยมีสภาพจิตที่มันมั่นคงมากขึ้นมากขึ้น อะไรเกิดขึ้นก็รู้เท่าทัน ไม่ปล่อยให้จิต ปรุงแต่งวุ่นวายไปเหมือนเมื่อก่อน นะ อารมณ์เจออารมณ์ที่ดีเจอเรื่องถูกใจมากระทบก็ฟูไปกับมัน หลงไหลได้ปลื้มไปกับมันอารมณ์ที่ไม่ดีมากระทบก็แฟบ นะทุกข์ร้อนวุ่นวายทุรนทุรายนะส่วนมากก็จะเป็นอย่างนั้น ส่วนมากก็พอ ไม่มีอะไรทำก็เลาะหาเพื่อนคุยเนี่ยนะถ้าตามบ้านนอกนะแต่ในเมืองนี่บางทีไม่ค่อยจะมี แต่ตามบ้านนอกตามชนบททั้งหลายเนี่ย เดี๋ยวไปเลาะคุยบ้านโน้นเลาะคุยบ้านนี่ไม่ได้สาระอะไรเลยได้แต่นั่งนินทาชาวบ้านเขาไปวันๆแค่นั้นเอง อันนั้นอย่างนั้นไม่มีประโยชน์อะไร นะ แต่นี่บางทีปฏิบัติอยู่ก็ถูกนินทาเหมือนกันนะบางทีโยมมาเล่าให้ฟังเดินจงกรมนั่งสมาธิเขาก็มาถามมึงนี่บ้าหรือเปล่าทำอะไรอยู่คนเดียว บางทีเพื่อนบ้าน มาถามอย่างนั้นก็ช่างเขาเขาจะมองว่าเราเป็นบ้ายังไงก็ ก็บ้าบ้าภาวนาของเราเนี่ยแหละนะดีกว่าบ้าอย่างอื่นบ้าเป็นนินทาชาวบ้านเขาอย่างนั้นมีประโยชน์อะไร นะบ้าภาวนาไปนะจะได้บ้าอยู่แค่ บ้าไม่ยาวนักพูดง่ายๆนะ อาจจะบ้าอยู่แค่ชาติเดียวนี่แหละหรือบ้าอีกไม่กี่ชาตินะ แต่ถ้าบ้าเรื่องนินทาชาวบ้านเขาบ้าเรื่องทำแต่เรื่องไร้สาระเนี่ยอันนี้จะบ้าอีกหลายชาติ บ้าหาที่สิ้นสิ้นสุดไม่ได้นะก็จะกลายเป็นอย่างนั้นไป นะอันนี้ก็ต้องไปฝึกตัวเอง นะเพราะฉะนั้น ยิ่ง ถ้าเราไม่มีเวลาก็ยิ่งต้องรีบฝึกนะเพราะเราไม่รู้เลยว่าเราจะมีโอกาสได้อยู่ว่างๆที่จะกลับมาดูตัวเองไหมจะต้องรับผิดชอบดูแลครอบครัวต้องทำงานทำการทำยังไงดี ก็มีสติรู้ตัวไปนะ แม้จะวุ่นวายการงานแต่ว่ากลายเป็นว่าวันนั้นทั้งวันก็เป็นวันที่เจริญสำหรับเราเหมือนกัน เห็นไหม นะในคนฉลาดก็เป็นอย่างนั้น บางคนบอกว่าเดี๋ยวถ้ามีเวลาว่าง ทำหากินเก็บเงินเก็บทองได้พอสมควรแล้วก็จะเลิกทำงานจะไปอยู่วัดปฏิบัติเนี่ย ในความคิดของคนโง่ นะ คนฉลาดก็ลงมือทำเดี๋ยวนี้นะ นะลงมือฝึกตัวเองแต่เดี๋ยวนี้แหละ นะจะทำงานวุ่นวายอะไรอยู่ก็ฝึกตัวเองแต่เดี๋ยวนี้นะ ทำได้ทุกขณะจิตนั่นแหละที่มีลมหายใจเข้าออกอยู่ นะที่มีเรี่ยวแรงที่จะ รู้เนื้อรู้ตัวอยู่สมองยังไม่เสื่อมอัลไซเมอร์ยังไม่ถามหานี่แปลว่าเรามีโอกาส ที่จะทำให้ วันเวลาที่มันผ่านไปแต่ละวันเนี่ยมันเจริญมากขึ้นมากขึ้นนะนี่เป็นธรรมชาติของมันอยู่อย่างนี้ นะ นะไปฝึกตัวเอง นะเดี๋ยวเราสวดมนต์ทำวัดกัน